สวัสดีครับ สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้สวัสดีแฟนๆที่บันทางเข้ามารับชมในช่องของ DEER ETIHAD ด้วยนะครับสกู๊ปข่าวของซิตี้ครับวันนี้มีฝากกัน สอง เรื่องด้วยกันครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของทางลาฟาเอลเรอัลกับซิตี้ครับที่มีข่าวว่าทางซิตี้ครับจะไปล่าตัวปีกรายนี้ครับจาก เอ ซี มิลานครับส่วนอีกเรื่องครับสดๆร้อนๆนะในค่ำคืนที่ผ่านมาครับทางแจ็คกอร์แกนครับบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะเดินทางมาทัวร์ pre-season ครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ครับที่ประเทศไทยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลงลึกเรื่องรายละเอียดกันนะครับ มาเริ่มกันที่เรื่องของทางราฟาเอลเรอัลกันก่อนนะครับริคาโดกาก้าครับตำนานเอซีมิลานครับเปิดใจเกี่ยวกับอนาคตของเรอัลครับบอกว่าเขาควรจากไปนะครับท่ามกลางการเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสอยู่ในเรดาร์ของเรือใบสีฟ้ามานานแล้วและสัญญาของเขากำลังเข้าสู่ สิบแปด เดือนสุดท้ายกับ เอ ซี มิลาน กาก้าครับอดีตกองกลาง เอ ซี มิลานครับยอมรับว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับราฟาเอลเรอัลในการย้ายออกจากสโมสรหลังได้รับความสนใจอย่างล้นหลามจากสโมสรในพรีเมียร์ลีก โดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับกองหน้าชาวโปรตุเกสก่อนที่ตลาดเดือนมกราคมจะเปิดฉากขึ้น เป๊ป กวาร์ดิโอลาเป็นแฟนตัวยงของเรอัลและต้องการให้เขามาช่วยเติมเต็มเกมรุกริมเส้นที่ราฮิมสเตอร์ลิงทิ้งเอาไว้ สัญญาปัจจุบันของปีกรายนี้ที่ซานซิโร่จะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสี่ หากข้อตกลงใหม่ไม่ได้รับการตอบรับนั่นจึงทำให้ช่วงซัมเมอร์นี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการถูกขายออกจากสโมสรในเซเรียอา เชดดิบอูล่าทนายความของเรอัลอ้างว่าอนาคตของนักเตะวัย ยี่สิบห้า ปีจะเปิดกว้างสำหรับการเซ็นสัญญาฉบับใหม่ แต่อนาคตของเขายังคงห่างไกลจากความชัดเจนและอยู่ในช่วงเวลาที่ซิตี้กำลังพิจารณาถึงค่าตัวของแข้งรายนี้ที่จะคว้าเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้หรือไม่ เขาเป็นนักเตะที่มหัศจรรย์ผมชอบเขามากกาก้ากล่าวกับทางเกสเซนต้า ถ้าเขามองว่าฟุตบอลอิตาลีเป็นแค่ทางผ่านในอาชีพตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วที่เขาควรย้ายออกไป แต่ด้วยความสัตย์จริงผมคิดว่าเขาควรอยู่ต่อนะเพราะผมไม่เห็นว่าฟุตบอลอิตาลีจะเป็นแบบนั้น บางครั้งการย้ายออกจากมิลานก็ไม่ใช่ความคิดที่ดี ผมคิดว่าเรอัลต้องพิจารณาตัวเลือกทั้งหมด มิลานให้ข้อเสนอมากมายแก่เขาระหว่างฟุตบอลโลกที่กาตาร์ผมได้พบกับกายานี่และเขาบอกว่าเซเรียอาจะกลายเป็นเป้าหมายในเส้นทางอาชีพของนักเตะผมพยายามอย่างมากที่จะเห็นแบบนี้ยังคงเป็นลีกที่มีความท้าทายมากสำหรับกองหน้าผมไม่คิดว่าเป็นลีกรองแม้ว่าจะมีอำนาจทางเศรษฐกิจที่แตกต่างกันออกไปก็ตาม ซึ่งที่ผ่านมามีทั้งเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทางลาฟาเอลเรอัลในฤดูกาลนี้เรอัลลงเล่นไป สิบเก้า นัดทำไปแปดประตูกับ หก แอสซิสต์ ยังมีลุ้นในการช่วยทางปีศาจแดงดำลุ้นโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ สำหรับซิตี้ครับในฤดูกาลนี้ก็ยังคงมีปัญหาเรื่องริมเส้นนะครับพวกปีกบางคนครับก็ยังผลงานไม่ค่อยเปรี้ยงป้างเท่าไหร่ครับจนทำให้ซิตี้ครับมีข่าวเชื่อมโยงกับทางราฟาเอล เรอัลครับ และทางแจ็คกอร์แกนครับบอกว่าทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาครับเป็นแฟนตัวยงของทางเรอัลครับซิตี้ก็เฝ้าดูทางเรอัลมาอย่างยาวนานครับตั้งแต่ก่อนเปิดตลาดหน้าหนาวด้วยซ้ำนะครับซึ่งในหน้าร้อนนี้ครับซิตี้หวังจะไปล่าตัวครับราฟาเอล เรอัลแน่นอนครับเพราะว่าสัญญาของทางเรอัลก็เหลือน้อยลงเรื่อยๆครับกับทางเอซีมิลานครับซึ่งสัญญาตัวจะหมดลงในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ครับต้องมารอลุ้นดูว่าซิตี้จะคว้าตัวทางราฟาเอล เรอัลมาแก้ปัญหาริมเส้นได้หรือเปล่าครับในช่วงซัมเมอร์นี้ ส่วนข่าวดีของแฟนบอลซิตี้ในเมืองไทยนะครับล่าสุดครับทางแจ็คกอร์แกนครับเทียร์หนึ่งคนดีคนเดิมจากเดลิเมลของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับบอกว่าทางซิตี้เตรียมบินลัดฟ้าครับมาเยือนเอเชียในช่วงปีซีซั่นฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับการเดินทางมาเอเชียครั้งนี้ครับจะเป็นครั้งแรกนะตั้งแต่เกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับโดยทัพเรือใบสีฟ้าครับวางแผนจะเดินทางไปทั้งญี่ปุ่นและประเทศไทยครับสำหรับการทัวร์ปีซีซั่นในช่วงหน้าร้อนนะครับช่วงกลางเดือนกรกฎาคมนะครับ ล่าสุดครับที่ซิตี้ครับมาเยือนเอเชียครับต้องย้อนไปในปี สองพันสิบเก้า นะครับก่อนที่โควิด สิบเก้า จะเริ่มขึ้นครับตอนนั้นซิตี้มาเจอกับทีมสโมสรในพันธมิตรอย่างทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับตอนนั้นก็มีทางอุ้มครับธีราทรบุญมาทันครับยังอยู่ในชุดนั้นด้วยนะครับก็ได้ดวลกับทางผู้เล่นของซิตี้ไปนะครับ ส่วนการมาเยือนในไทยนะครับมีข่าวแว่วๆมาว่าซิตี้ครับจะมาดวลกับปารีสแซงต์แชร์กแมงของทางลีโอเนลเมสซี่ครับถือว่าเป็นเกมบิ๊กแมตช์ระดับโลกครับที่แฟนๆไม่ควรพลาดนะครับ โดยเฉพาะแฟนๆของเรือใบสีฟ้าครับนับตั้งแต่วันนี้ก็เริ่มหยอดกระปุกครับเก็บตังค์นะครับเพื่อที่พอถึงวันนั้นครับวันขายตั๋วครับจะได้ไม่พลาดครับจะได้มีเงินไปจับจ่ายใช้สอยในวันงานนะครับถือว่าเป็นข่าวดีมากสำหรับการมาเยือนเอเชียในครั้งนี้ของสโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับถือเป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับแฟนๆบอลแมนซิตี้ในประเทศไทยครับที่จะได้เห็นนักเตะตัวเป็นๆของทัพเรือใบสีฟ้าของเรานะครับ ครั้งสุดท้ายครับที่ซิตี้ครับมาเยือนเมืองไทยครับต้องย้อนกลับไปในยุคของทางคุณทักษิณครับสมัยที่สเวนโกรันอีริกสันครับเป็นผู้จัดการทีมครับที่เคยพาเรือใบสีฟ้าครับมาเยือนประเทศไทยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะครับแล้วก็ครั้งนี้ครับจะถือว่าเป็นครั้งที่น่าตื่นเต้นมากๆครับเพราะผู้เล่นของเรือใบสีฟ้าครับมีซูเปอร์สตาร์เยอะแยะมากมายครับเราจะได้เห็นเออร์ลิงเบลฮาลันครับจะได้เห็นทางเควินเดอบรอยกับเพื่อนๆอีกหลากหลายคนครับแล้วถ้าได้ดวลกับทางทีมอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงครับถือว่าเป็นคู่หยุดโลกครับที่ทุกคนต่างรอคอยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับแฟนๆชาวไทยเรานะครับ